ทหารรับจ้างทั้งหลายถึงเวลาโชว์ความแกร่งของคุณแล้ว เหล่าบอสแห่งคาโมนากำลังรวมตัวกันในเหมือง มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างในอีเวนต์งานประชุมสงคราม และแสดงให้เห็นว่าใครกันแน่ที่เป็นบอสตัวจริง กติกา เข้าสู่พื้นที่ล็อกดาวน์เหมืองที่กลับมาอีกครั้ง เพื่อลุ้นโอกาสเปิดอีเวนต์งานประชุมสงคราม บอสทรงพลังทั้ง หกกำลังรอคุณอยู่ ปอเรโร เรอนัว และเดอวิน รวมถึงสมาชิกหน่วยอบิสอีก สาม คนได้แก่เฮคาที ไวเปอร์ และโอบอล และยังมีสายข่าววลาดเลียน เป็นแขกรับเชิญพิเศษอีกด้วย คะแนนอันดับในโหมดนี้จะสอดคล้องกับพื้นที่ล็อกดาวน์เหมือง นอกจากอุปกรณ์ของเหล่าบอสที่เราปล้นแล้ว คุณยังจะได้รับโทเค็นบอสอันล้ำค่าเป็นรางวัลอีกด้วย แต่ต้องจำไว้ด้วยว่า สายข่าววลาดเลียนไม่ได้มีโทเค็น เมื่อคุณได้รับข้อความประกาศอีเวนต์พิเศษในช่วงเริ่มต้นการบุก คุณจะรู้เลยว่างานประชุมสงครามได้เริ่มขึ้นแล้ว ตรวจสอบแผนที่เพื่อค้นหาสถานที่จัดงานประชุมสงคราม ซึ่งก็คือโฮสเทล ปอเรโรจะประจำอยู่ที่โฮสเทล ขณะที่บอสคนอื่นๆ จะขับรถหุ้มเกราะไปทั่วแผนที่ วลาดเลียนจะปรากฏตัวที่โฮสเทลและขับรถออกไปยังจุดถอนกำลังทันที ขณะที่เหล่าบอสรวมตัวกันที่โฮสเทล หน่วยอบิสก็จะเริ่มซุ่มโจมตีทั้งสองฝ่ายจะปะทะกันอย่างโกลาหล หากเหล่าบอสของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกกำจัดทั้งหมด จุดถอนกำลังที่งานประชุมจะเปิดใช้งาน เพียงส่งมอบโทเค็นบอสที่คุณได้จากการบุกเพื่อถอนกำลัง อุปกรณ์ของบอส เราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับอาวุธ และอุปกรณ์ที่บอสมี บอเรโรที่ประจำการอยู่ที่โฮสเทล จะสวมเกราะลำตัวมาตรฐาน เค เอ็น ใช้ปืนกลมือ เอ็ม พี ไฟว์ หรือ เอ็ม พี เอ็กซ์ และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้ระยะประชิดด้วย เรอนัวจะพาเพื่อนร่วมทีมมุ่งหน้าไปทางทิศใต้จากบริเวณสวนริมเขาด้วยรถหุ้มเกราะ เขาสวมสายโยงบ่าหุ้มเกราะหนัก เอ็ม โฟร์ หน่วยป้องกันคลาส ห้า หรือสายโยงบ่าเซนทรี สามศูนย์ห้า คลาส สี่ พร้อมหมวก เอส เอช สิบแปด หรือ เอส เอช มัสกา สอง และใช้ไรเฟิลจู่โจม เอ เค เจ็ดสิบสี่ เอ็น เอ เอ็น เก้าสิบสี่ ปืนกลเบา อาร์ พี เค สิบหก หรือปืนลูกซอง เอส สิบสอง เค ไม่ว่าจะซุ่มโจมตีหรือไม่ เรอนัวก็พร้อมจะสาดกระสุนอย่างทรงพลังได้ทุกสถานการณ์ เดอร์วินและทีมของเขาเดินทางมาจากหมู่บ้านทิศใต้ด้วยรถหุ้มเกราะ เดอร์วินสวมเกราะลำตัว หก บี สิบสาม หรือเกราะลำตัวผู้บัญชาการสนาม เค เอ็น คลาส ห้า เขาจะถือไรเฟิลจู่โจม เอ เค เจ็ดสิบสี่ เอ็น เอ อี เค หรือปืนกลเบา อาร์ พี เค สิบหก ส่วนวลาดเลียน สวมอุปกรณ์ยุทธวิธีมาตรฐาน และใช้ไรเฟิลจู่โจม เอ เค เอ็ม หรือ เอ เค เจ็ดสิบสี่ เอ็น สำหรับอีกทีมหนึ่ง เฮคาทีแห่งหน่วยอบิส จะสวมเกราะลำตัวป้อมปราการ เอส อี เค และใช้ปืนกลมือ เอ็ม พี ไฟว์ หรือ เอ็ม พี เอ็กซ์ ไวเปอร์สวมเกราะลำตัวสปาร์ตันบีและหมวกยุทธวิธี เค เอส เอส และใช้ปืนคาร์ไบ เอ็ม สิบหก แบบ mod บางส่วน หรือไรเฟิลลูกเลื่อน เอ็ม ยี่สิบสี่ โอบอลถือปืนคาร์ไบ เอ็ม สิบสี่ แบบ mod บางส่วน และสวมเสื้อเกราะน้ำหนักเบา เอช แอล ซี นอกจากนี้เหล่าบอสในการบุกจะใช้กระสุนคลาสสามและคลาสสี่ เนื่องจากสมาชิกหน่วยศัตรูมีจำนวนมาก แม้แต่ทหารรับจ้างที่สวมเกราะคลาสหกจึงยังต้องระวังตัวอยู่เสมอ เทคนิคและเคล็ดลับ เนื่องจากมีหน่วยศัตรูขนาดใหญ่จำนวนมากในสนามรบ การฝึกฝนกลยุทธ์การต่อสู้เป็นทางเดียวที่จะเพิ่มโอกาสชนะในศึกการปะทะระหว่างทหารรับจ้างและบอสสุดโกลาหล เรื่องแรกก็คือรถหุ้มเกราะสามารถป้องกันกระสุนมาตรฐานได้ แม้จะยิงล้อสองล้อระเบิดไปก็หยุดรถพวกนี้ไม่ได้ บอสจะระวังตัวมากๆและแทบไม่ลงจากรถเลย ระเบิดเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการสร้างความเสียหายให้กับศัตรู ภายในรถหุ้มเกราะหากคนขับตายเพราะแรงระเบิด รถหุ้มเกราะจะหยุดวิ่ง หลังจากการบุกเริ่มต้นขึ้นให้มุ่งหน้าไปยังสะพานทางทิศใต้ของโฮสเทล ที่วลาดเลียนกับเดอร์วินจะต้องข้าม เมื่อคุณใช้อาวุธขว้างบีบให้บอสต้องออกจากรถหุ้มเกราะมาได้แล้ว ให้รีบยึดรถเพื่อใช้กำจัดศัตรู จากนั้นออกจากรถหุ้มเกราะแล้วหาที่กำบัง เพื่อจัดการกับศัตรูที่ยังรอดชีวิต แล้วมุ่งหน้าไปที่โฮสเทลเพื่อกำจัดปอเรโร เรอนัวน่าจะอยู่ที่นั่นในตอนนั้นด้วย กำจัดเรอนัวก่อนที่เขาจะเข้าไปยังที่อยู่ของคนเหมือง จากนั้นหน่วยอบิสจะหยุดการซุ่มโจมตีสถานที่จัดงานประชุม เมื่อใช้วิธีนี้คุณจะไม่ตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของทั้งสองฝ่าย ไม่ต้องกังวลไป แม้ว่าบอสคนอื่นๆ จะถูกกำจัดก่อนที่จะมาถึงสถานที่จัดงานประชุม หน่วยอบิสจะปรากฏตัวขึ้นใกล้ๆ กับที่อยู่ของคนเหมืองหลังจากผ่านไป สิบห้า นาที ดังนั้นคุณจะไม่พลาดโอกาสในการสะสมโทเค็นบอสของพวกเขาแน่ และสุดท้ายใช้โครงสร้างที่ซับซ้อนของที่อยู่ของคนเหมือง เพื่อกำจัดสมาชิกหน่วยอบิสทีละคน อย่างไรก็ตาม ความเสี่ยงที่น่ากังวลใหญ่ที่สุดในการโจมตีครั้งนี้ก็คือ การที่ทหารรับจ้างรายอื่นอาจปรากฏตัวขึ้นเพื่อขัดขวางคุณ ฉะนั้นการจับตาดูโฮสเทลอยู่ตลอดเวลาจึงสำคัญมาก โดยพื้นที่สำนักงานใกล้ถนนด้านทิศใต้นั้น เป็นจุดเฝ้าสังเกตการณ์ที่ยอดเยี่ยม คุณสามารถสอดส่องการเคลื่อนไหวของบอสจากสถานที่นั้น และสกัดไม่ให้ทหารรับจ้างคนอื่นๆ เข้ามาในพื้นที่ได้ หากคุณไม่อยากเผชิญหน้ากับบอสโดยตรง คุณสามารถไปเฝ้าพื้นที่สำนักงานแทนได้ ให้รอจนกว่าการต่อสู้ในที่อยู่ของคนเหมืองใกล้จะจบลง แล้วคุณก็ค่อยเข้ามากวาดสมบัติไป รายละเอียดเกี่ยวกับอีเวนต์งานประชุมสงครามใหม่ ก็มีเพียงเท่านี้ คุณพร้อมที่จะไปเยือนเหมืองอีกครั้งแล้วหรือยัง เข้าเกมตอนนี้เพื่อชิงความเป็นใหญ่ในการบุกสุดเดือด